ถ้าคุณคือมนุษย์ออฟฟิศที่ต้องนั่งทำงานนานๆ และอาหารที่กินประจำคือจากร้านอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศนี่แหละ คุณอาจเป็นหนึ่งในหลายๆ คนที่กำลังมีภาวะขาดสารอาหารอยู่ เพราะจากผลวิจัยปี 2014 พนักงานออฟฟิศของไทยจำนวนมากได้รับวิตามินและแร่ธาตุน้อยกว่า 80% จากปริมาณที่แนะนำต่อวัน เช่น วิตามิน A B1 C E แคลเซียม ซิงค์ โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายทั้งนั้น รวมถึงการได้รับไฟเบอร์เพียง 31-32% จากปริมาณที่แนะนำต่อวัน ซึ่งเป็นผลจากการต้องทำงาน จนไม่มีเวลาเลือกอาหารที่เหมาะสม อาหารที่กินกันจึงเป็นของที่หาง่าย จานด่วนใกล้ที่ทำงาน จนไม่ได้กินผักและผลไม้อย่างเพียงพอ ในระยะยาว จึงเสี่ยงที่เหล่ามนุษย์ออฟฟิศเหล่านี้จะป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เพราะมีภูมิคุ้มกัน และสมรรถภาพร่างกายที่อ่อนแอลง จากการได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ลุงโจนส์จึงขอแนะนำผงสลัดชงดื่มตรา Jones Salad ตัวช่วยเสริมจากอาหารที่กิน เพื่อเพิ่มความฟิตของเหล่ามนุษย์เงินเดือน เพราะมีทั้งไฟเบอร์ในปริมาณเท่ากับผักชามโตๆวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนเพียงพอต่อวัน และมีโปรไบโอติกกว่า 50,000 ล้านตัว ที่ดีต่อภูมิคุ้มกัน แค่ฉีกซอง ชง ดื่มได้ง่ายรสเปรี้ยวหวานอร่อย ไม่เหม็นเขียว ให้ผงสลัดชงดื่มตรา Jones Salad เป็นตัวช่วยเรื่องสุขภาพกันนะ Jones Salad